สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คน เมื่อนี้จะได้ กิน ตำถั่วพี่น้อง ตำถั่ว ผักกะสิมีผักกูด ผักกาดน้อย ผักกาดน้อยพี่น้อง อาหารหวาน กล้วยหอมทองพี่น้อง หลังจาก แข่งกีฬากำนันพยาบาล ลูกเข้าเนาะ ไปตำถั่ว กูด ก็มากูด ตำใส่บักกอกพร้อมพี่น้อง กับหินหน่อย อืม แซ่บ กำลังกินได้ กาดหน่อยพี่น้องครับ ผักกาด หิน อืม ผักกูด อืม อืม ครับ หมูเห็น กุ้ง ปกติ ผักกูดนั้นต้องกินกับแจ่วกุ้ง นี่เข้ากันดีพี่น้อง อืม คักแบบนี้ ตำถั่วใส่กรอบความ รสชาติออกเป็นหวานน้อยนึง แซ่บ อืม ครับ มันมันเกิดอยู่นะ ละสีพี่น้องผักกูด กดน้อง มันเกิดเป็นหมองเป็นหมอง ครับ อืม แซ่บ ใช่ครับ ช่วงระยะระยะ บ่ายสาม อืม เบิดอัน อากาศแล้วอ่ะ อืม
เจ้าคือบ่ตำกอกนี่ดิ
ใช่
กวดแล้วมันไม่สู้เลย
การเจ้าไว้ ขวา
พริกแกงอะไรนี่แหละ
พอดีเห็นขวาน้อยนึง สามหมาก เหี่ยว ใส่กันตำใส่กับ กรอบพี่กรอบท่าใช่ไหม ที่แรกว่าตำตะวันล่ะ ได้ แนวขีไม่แล้วก็เลย ก็ ตำบลทำหัวแดงว่าเป็นเจ้าภาพเป็นอันแชมป์ไรแพ้ว่าชมพูซ้ำบ่ ผู้เมืองว่าแพ้ว่างชมพูว่าซั่นน่ะลูกโทษ
ตีบ่เข้า
พญพจน์ก็ ตัดอันเตะบ่บ่อันเข้าบักเดียนก็เตะบ่เถียดบ่เอาบ่เข้าอีก พี่กับน้อง <laughs> พี่กับน้องตัว ยิงลูกโทษบ่เข้า
เขาบอกอีก็แพ้
ฮะ
เขาบอกอีก็แพ้เขาบอกต้องคือบ้านไม่
เอาตอนนั้นเขาว่าชนะแล้ว
ชนะแล้วเตะอีกนัดนึงแพ้
แพ้ติ
อืม ที่แรกอาจจะนะ จำแค่ถึงบอกยังที่หมูเอา
สมนี้ก็ไปอยู่พุ่นแล้วว่าหั่นน่ะ เขาอีหมูเขาอีปู ใจรอดเขาอีอิวบักเสิร์ช พากันไปอยู่พุ่นละ เขาเบิ่ง กูเมืองแพ้แล้วก็เลยพามาบ้าน
เอาเงินไปนะ
กินข้าว
เอาเงินกลับบ้านไป เอาเงินมา
ฟุตอันฟุตบอล สมมติกำลังพยาบาลพี่น้อง ของตำบลคูเมือง แพ้ คือเก่า
ไม่เอา
เบิดแอแหลกว่ะ
นี่มา
เป็นอย่างวะ บอกว่าซื้อน้ำยาเปียวยา ธาตุน้ำขาว
นี่แต่ยาฆ่าน้ำแดงที่บ้านมันมีวะ
น้ำขาวน้ำแดงนะ
มันมีแต่ยาฆ่าน้ำขาวนะน้ำแดงมันไม่มี
น้ำขาวก็ให้มันกินเบิ้งเขาจะเซา
ขนาดอยู่ในบ้านมาเกลียดอะยาฆ่าน้ำขาวอ่ะ
เอามาอันกรอก
ไม่รู้ว่าทางไหนนะมึง
บ่รู้มีแต่ยาฆ่าน้ำขาวคือกันของแดงมาโรงพยาบาลนี่เป็นยาฆ่าน้ำขาว
ยาฆ่าน้ำขาวมันในบ้านมาเกลียดตั้งที่จับมันมีหัวมัน
นี่คือยาฆ่าน้ำขาว ว่าไปเอาต้นไว้ไป
ย่าง เยี่ยงถ้วยแล้วพี่น้อง
มันเท่าดี
อืม แซ่บ ของแท้ กล้วยหอมท้องพี่น้อง ตุบท้ายด้วยกล้วยหอม แซ่บอ่ะ
นั่นมันได้เงินที่เจ๊ใหม่มันได้เงินไปซื้อน้ำโคก
อืม อืม อ่ะที่สอง
ในน้ำโคกก็ต้องกิน
ยังแม่ไม่กิน ยังแม่ ยังแม่ มาอาทิตย์มันพ่อ
ว้าวนะ
มากินกล้วยเรื่องพ่อสิจดจดคลิปแล้วนะ
อ่า อ่า อ่า
เอาโจกแม่ให้น้องกินน้ำเนี่ย
พ่อกินมันเบิด
นะนี่แม่โจกเธอน่ะโจกแบ่งให้อันนี้ที่มือกินน้ำ
พ่ออันนี้แล้วพ่อเสาอาบอาบแล้วนะ
ฮะ
พ่อสะอาดแล้ว
โอ๊ย ฟาดก็ได้เป็นยัง
อืม แซ่บ แซ่บขนาดพี่น้อง
แต่ว่าพ่อเสาอาบแล้ว นี่คืออาบแท้
เอาไปนั่งเสียไปนั่งเสาเลย
มี ใส่ละแก้วมันแบบนี้ มี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้สวัสดีครับ
ก็ต้องให้ใส่ มี